ชมพระสมเด็จเนื้อว่าน สิบสองนักษัตริย์กันจบไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาต่อที่พระสมเด็จเนื้อว่านเมฆปัต ตามพิมพ์ทรงต่างๆนะคะ แต่ละรูป แต่ละองค์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปเนาะ องค์แรกก็เริ่มต้นด้วยที่พระสมเด็จ พิมพ์นี้ก็จะเรียกว่าพิมพ์แหวกม่านนะคะ หรือว่า พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ จะเป็นรูปผ้าม่านที่แหวกอยู่เหนือองค์พระ และก็ลักษณะเส้นซุ้ม เส้นซุ้มคือซุ้ม หวายนะคะ ซุ้มเส้นคือไม้หวายสมัยก่อนก็จะวาดเส้นซุ้มด้วย ซุ้มหวาย เส้นของหวายเนาะ ด้านล่างก็จะมีเส้นซุ้มรอบนะคะ และก็ปีสองสี่ศูนย์แปดเหมือนกันนะคะ ปีพศเดียวกัน ส่วนฐานก็ลักษณะเป็นแป้นนะคะ ฐานล่างสุด ส่วนฐานกลางก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับโต๊ะหมู่ และก็เหนือโต๊ะหมู่ก็เหมือนกับอาสนะที่นั่งนะคะขององค์พระประธาน ส่วนพระประธานเป็นรูปพระประธานในท่ากัดสมาธินะคะ ไม่ใช่รูปหลวงปู่โตเหมือนสิบสองปีนักษัตริย์นะ แล้วก็ทุกคนสังเกตที่ รูปพระที่พี่ปินแปะไอที่หน้าคลิปอีกทีหนึ่ง แล้วก็พระเศียรก็ขึ้นไปจรดซุ้มนะคะ จะเป็นเส้นเล็กๆไปจรดซุ้ม นี่คือด้านหน้านะคะของพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่าน ด้านหน้าเป็นพระประธาน ส่วนรูปทรงก็จะเหมือนกันนะคะ ความบิดพริ้ว แล้วก็มีรอยแตก นะคะ ระแหงบน รูปของกรอบพระ ที่อยู่นอกเส้นซุ้ม ส่วนด้านหลังก็จะขวางด้วยพระธาตุเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะของรอยกดทับ แล้วก็จะมีคราบ ของ คราบสกปรกที่ขวางอยู่นะคะ บางด้านก็อาจจะไม่มาก บางด้านก็จะเอ็นลึก ขึ้นอยู่กับรอยบุ๋มนะคะ รอยบุ๋มที่หลังเนื้อ ขององค์พิมพ์พระ อ่า ดูกันชัดๆส่วนลูกเล็ดพระธาตุนะคะ ขีเล็ดอันนี้เดี๋ยวพี่ปิ่นจะไปไอ้ที่หน้าคลิปอีกทีหนึ่ง แต่ก็ จะพยายาม นะคะพยายามที่จะรีบลงให้เสร็จนะคะเพราะว่าจะได้ไปต่อเรื่องงานอื่นอีก อ่าไหนๆก็นำมาลงแล้วก็กะว่าจะลงให้ครบนะคะ ก็ติดตามกันต่อไป องค์แรกก็นะ พิมพ์ พลัสแหวกม่าน หรือบางคนก็เรียกว่าหลังม่านเนาะ อ่าก็ลองไปเซิร์ชค้นหากันดูนะคะตาม Google แล้วก็ YouTube พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ แต่เนื้อนี้ จะไม่มีใครค่อยได้นำมาทำคลิปหรือว่านำมา ลงให้ชมกันเพราะว่า ในยุคสมัยก่อนมันจะมีอยู่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะยุคหลังๆมาถึงจะมีแหวกบ้านก็ไม่ใช่เนื้อ ว่านเมกะปัตนะคะเป็นเนื้อผงพระพุทธพุทธคุณ ที่เป็นส่วนผสมของ ผงพุทธคุณอื่นๆเนาะ ส่วน พิมพ์นี้จะเป็นผงพุทธคุณเนื้อว่านเบกปัตนะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมและก็ปีพศเดียวกันเป็นบล็อกเดียวกันเนาะ แต่ซุ้มจะเป็นสองซุ้มนะคะลักษณะเส้นซุ้มจะมีซุ้มหวาย และก็ซุ้มครอบแก้วนะคะ